สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์ และก็ยังคงเหมือนเดิม อย่าลืมรักษามาตรการการป้องกันตัวเอง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย ก่อนอื่นเราไปดูคลิปที่น่าสนใจกันก่อนนะคะ ในสัปดาห์นี้มีคลิปอะไรที่น่าสนใจบ้างตามไปได้เลยค่ะ
บ้านของฉันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว อยู่ด้วยกันสามคน มีคุณพ่อ คุณแม่ และตัวฉันเอง ที่บ้านของฉันเลี้ยงไก่และเลี้ยงปลา ฉันชื่อน้องไข่เจียว หยุดเรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ ฉันช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน กวาดบ้าน ฉันช่วยคุณแม่ถูบ้าน และในเช้าวันเสาร์ ฉันได้ช่วยคุณแม่ซักเสื้อและผ้า และเมื่อฉันซักเสื้อและกระโปรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็นำเสื้อและกระโปรงไปตากที่หลังบ้าน เพื่อที่จะผึ่งแดด และเมื่อถึงเวลาเย็น ฉันก็ไปรดน้ำดอกไม้และรดน้ำพืชผักสวนครัว ที่คุณพ่อหรือคุณแม่ปลูกเอาไว้ หลังจากเสร็จรดน้ำดอกไม้และรดน้ำพืชผักสวนครัว ฉันก็มาเช็ดโต๊ะอาหารเพื่อเตรียมรับประทานอาหารในมื้อเย็นของวันนี้ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มานั่งเล่นที่โต๊ะม้าหินอ่อน เพื่อรับลมเย็นๆ และวันนี้เป็นวันที่มีอากาศดีมาก เช้าวันจันทร์เมื่อต้องไปโรงเรียนน้องไข่เจียวก็รีบตื่นนอนแต่เช้า ทำธุระส่วนตัว และแต่งตัวไปโรงเรียนเอง น้องไข่เจียวต้องเดินไปโรงเรียนเองทุกวัน แต่ก่อนจะไปโรงเรียนน้องไข่เจียวต้องไหว้คุณพ่อและคุณแม่ก่อน แล้วจึงจะไปโรงเรียนได้ เช้าๆอากาศดีน้องไข่เจียวเดินไปอย่างมีความสุข และถ้าเห็นขยะอยู่ตามทางเดิน ก็จะช่วยเก็บและนำไปทิ้งถังขยะอยู่เสมอ และเมื่อไข่เจียวถึงโรงเรียนและเริ่มเรียนก็จะต้องตั้งใจเรียน และถ้าไม่เข้าใจอะไร ฉันก็จะลุกขึ้นถามคุณครูทันที และเมื่อเข้าใจแล้วก็รีบจดเพื่อจะไม่ให้ลืม ถ้ามีเวลาว่างน้องไข่เจียวชอบไปช่วยงานคุณครู เพราะคิดว่าครูก็เหมือนพ่อแม่อีกคน จึงเต็มใจไม่ว่าคุณครูจะใช้อะไรน้องไข่เจียวก็จะทำให้ดีที่สุด ผลของความดีทำให้คุณครูมอบทุนการศึกษาให้กับน้องไข่เจียว และชื่นชมถ้าเราเป็นคนดีขยันซื่อสัตย์กตัญญูเราก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆ
ดูจบไปแล้วนะคะ เข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูหลายๆรอบได้นะคะ เมื่อเข้าใจดีแล้วเด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาที่ใต้โพสต์นี้นะคะ อย่าลืมเป็นอันขาดเพราะว่านี่คือคะแนน แล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย